ครับท่านอาจจะมีลูกไฟเหมือนพญานาคของหนองคายขึ้นมาลอยขึ้นมา
อืม
เราถ่ายภาพให้ดูนะครับ
ครับ
นี่ก็ขึ้นผุดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
โอ้ที่เป็นเอ่อ
ฟองอากาศ
บุ๋งบุ๋งอะไรขึ้นมานี่ก็คือ
ฟองฟองอากาศฟองน้ำขึ้นมา
นั่นคือน้ำกำลังผุดอยู่อ๋อ
ถูกต้องครับถูกต้องเลยน้ำน้ำกำลังขึ้นมา อ่า ครับเดินนะครับเป็นการบวงสรวงเนาะ
ครับ
สวยงามมากเป็นเอ ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องประชาชนของเราในพื้นที่
ครับ แล้วน้ำตรงนี้นี่ใช้ประโยชน์กันกี่หมู่บ้านครับ
น้ำตรงนี้เนาะที่เห็นท่ออยู่ตรงนั้นชาวบ้านเอาเอาไปใช้ในพื้นที่เพื่ออุปโภคบริโภคสองสามหมู่บ้านน้ำไม่เคยแห้งครับ
กี่ครัวเรือน อืม
ไม่เคยแห้งก็แห้งนะครับ
ช่วงที่ผ่านมาที่ว่าหน้าแล้งสุดๆนี้ก็ไม่แห้งเหรอครับ
ไม่แห้งครับอยู่คงสภาพเหมือนเดิมนะครับแห้ง
อืม แบบ
ไอ้ไอ้คนนั้นวิ่งเข้าบ้านเลย ไปเล่าให้ให้เฒ่าแก่ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น เนาะ
อืมก็คือไม่รู้นะว่า
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เนาะวิ่งไปเลย
โอ้ใสมาก
ใสมากเลยครับใส
ตาน้ำมันมาเยอะๆ ใจเย็นใจเย็น
สวยมากเลย
อืม
อืม
สีฟ้าใส
ศาลาเอกุฏิหลวงพ่อ
ครับ
เนาะพระเดชพระคุณนะ ท่านก็มาเอ้นั่นมา
เป็นยังเป็นยัง กูหรือยาเป็นนะ เอาเอา มันกันเยอะ เว้ามาเว้ามา
เข้ามา ทำไมไม่ขออนุญาต เหล่าพญานาคหลายหลายพญานาค จงมีความสุขจิต ไม่ต้องการ ความ เปลี่ยนแปลง มีสิ่งเดียว ที่พวกมนุษย์ ต้องการ อย่าประมาท ล่วงเกิน
ไม่ได้ล่วงเกินหรอก
วังเก่าๆบ้านเก่าๆ กำลังถูกล่วงเกิน
โอ้ยลูกหลานรู้จัก ต่อไปอีบ่ล่วงเกินหรอก ขอขมาลาโทษ ลูกหลาน
เหล่าพญานาคหลายหลายพญานาค
ไม่ นั่นน่ะปู่
อยู่ที่วังเก่าๆหลายพันปีมาแล้ว พวกมนุษย์
บอกลาไป
จิตต่ำๆทำความชั่วร้าย
จ้ะ ลูกหลานก็สิเฮ็ดสิ่งที่ดีๆต่อไปลูกหลานก็สิต้องความ
อีกไม่กี่ชั่วยาม ของของเก่าบารมีเก่าๆเหล่าพญานาคจบสิ้นลงวันใด
จ้ะ จ้ะ
บ่อน้ำเก่าๆวังเก่าๆ
ลูกหลานขอขมา
จะเสื่อมคลาย
อีบ่เห็นลูกหลานบ่รู้จัก
เพราะมีพวกมนุษย์ จิตต่ำๆนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
รับฟังรับฟังเสมอ
เหล่าพญานาคหลายหลายพญานาค ต้อง กลับชาติไปเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง
น้อยฟังก็บ่รู้จักแล้วลูกหลาน
อยากเตือนพวกมนุษย์ ที่กำลังทำความต่ำๆกับตัวเองเอาไว้
รู้จักแล้วควรกับอีปรับปรุงหรอก
อย่าล่วงเกิน
จ้ะ
บ่อน้ำเก่าๆวังเก่าๆเป็นอันขาด
จ้ะ
จะมีอันเป็นไปเมื่อถึงเวลา เรามาเพื่อเตือน พวกมนุษย์จิตต่ำๆ
จ้ะจ้ะจ้ะ บอกลูกบอกหลานต่อไป
อีกไม่กี่ชั่วยาม เหล่าพญานาคหลายหลายพญานาค ต้องกลับชาติไปเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง บ่อน้ำเก่าๆวังเก่าๆ จะเสื่อม เสื่อมจากความศักดิ์สิทธิ์ มีหนทางเดียวเท่านั้น ที่บ่อน้ำเก่าๆจะมีความศักดิ์สิทธิ์มากกว่าเก่า จงตั้งใจฟังคำเตือน ของเหล่าพญานาคให้ดีก็แล้วกัน อย่าประมาทล่วงเกิน ก่อนทำการใดๆ ต้องขอขมาก่อน ทำกิจสิ่งใดก็ตาม จุดธูปขอขมากรรม ต่อสถานที่ก่อน อย่าล่วงเกิน ทำกิจสิ่งใดก็ตาม ทำไมไม่ขอ ขอขมากรรมก่อน การล่วงเกินครั้งนี้ เหล่าพญานาคหลายหลายพญานาค ไม่พอ ไม่พอจิตอันบริสุทธิ์ ต้องขอขมากรรม ก่อนทำการใดๆ
ขอไปขอขมากรรม
อย่าล่วงเกินเป็นอันขาด
จุดธูปให้เพิ่นแล้ว
ขออนุญาต
ขออนุญาตขออนุญาต
ค่ะขออนุญาตค่ะ
ขออนุญาตไทยแล้ว
เรามาเพื่อเตือนพวกเจ้า
ลูกหลาน
สุดแท้แต่จะเชื่อหรือไม่เชื่อ
เสื้ออยู่เสื้อเสื้อเพิ่นบอกเพิ่น
ท่านยัง
ขอเตือนเป็นครั้งสุดท้าย
อ่านี่ พอแล้วพอแล้ว
ขออนุญาต
เพิ่นเฮ็ดแล้วล่ะเพิ่นเฮ็ดแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว ขออนุญาตบ้านคำเขาคนแดง ลูกหลานไม่รู้